ตอนนี้ก็อยู่ในห้อง ฮู้บ่ว่าผู้ใดมาหาเจ้ศรีพี่น้อง อ้าว ไปใช่ละ <laughs> สวัสดีค่ะ ร่มอะไรหอบมาเนี่ย แดดเที่ยงฟ้าพี่น้อง พี่น้องว่าผู้ใดนี่มาหานี่ จำรถได้บ่นี่ เบิ่งป้ายรถดู 32 มาจาก ใครอ่ะ เขาคือใครอ่ะ 2532 ค่ะ งวดนี้หรือว่ายังไง เปิดถอดเงาะออกมา <laughs> วันนี้นางมาถึงบ้านเจ้ศรีเลยค่ะ มาให้ถ่ายคลิปค่ะ คิดถึงฉันละสิ ว่ายังไง <laughs> อย่ามาลีลา
ฉันมาหยัง
มาอะไร
สิมาด่าเธอ
ว่า
เธอไปเว้า เธอไปนินทาฉันทั่วบ้านทั่วเมืองแม่นบ่
เอา
พี่น้อง คือว่านั่นเอง
อีหยังหมายความว่าเราได้มากับจู่โจมโลด อีหยังล่ะ กูไปเว้าอีหยัง แค่บอกกูเห็นในแชทเลยอีหยัง มึงไปเว้ากูทั่วบ้านทั่วเมือง อีหยังวะ
พี่น้อง ฮู้ว่านางจู่โจมมาหยังคะ ที่มาถามหาพันธุ์อ้อยเจ้าค่ะ ว่าพันธุ์อ้อยทางบ้านคือมันอยู่ทางใดขาย
โอ้ อยู่บ้านนาราม ผู้เขาเจ้าขายอยู่วัดผู้
พานางไปแน่เจ้าค่ะ
เขาเจ้าขายน้ำอยู่วัดผู้ หรือว่าสิลงไปทำบุญบ่ คือแนวใด
ใส่
เอา หลวงพ่อเจ้าอาวาสวัดบ้านสันมรณภาพ หรือว่าจะลงไปทำบุญเหรอ หรือว่ายังไง
ไม่
เพิ่นจะ
ฉันมาเอาอ้อย
โอ้ย พี่น้องเอ้ย มากับปั๊บแดดเขียวแดดมาลีลอนี่
เขาสิมาเถิกให้แล้ว
เออ
จ้างแถวบ้านจ้างแพงโพด จ้างแพงโพ จ้างหมูจะแม่น
อุ้ย โพด จะพาเอาเด้อหาน้ำมาต้อนรับนางสักกัน
เถิกไทยซื่อๆนะ 8,000 9,000 บัดฉันแล่นขึ้นไปจ้างอยู่บ้านปากซองไก่ไก่เขาลงมาน่ะ
โพด
3,000
อ้าว แถวบ้านฉันนี่ก็มีรถอะนะ เท่าใดคัน
มันแพง
เหรอ เธอบอกแล้วเหรอ
ฉันถามมาเบิดแล้วแถวบ้านเฮานะ
โอ้ย จักสิใส่คำว่าแพงยังรวยปานอยากตายห่า อุ้ย พี่น้องให้นางนั่งหายใจไปถ่าสักก่อน เดี๋ยวไปหาน้ำมาต้อนรับนางสักก่อน มีหยังกะเว้า
เอ๊ะ จ้าพี่น้อง
เจ๊สิไปหาบ่
อุ้ย ถ่าจะแน่สิกิน
นางบอกว่าซื้อแล้วเนาะ นางฮู้รถพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเจ้ศรีไปหาคือสิบ่ได้กินนั่นเด้อ ให้นะสันนางนั่นแน่ เอาไว้สิเย็นน้ำซุปสไป
แถวหน้าพวกนางก็กำลังออกพี่น้อง
เฮาก็ขึ้นมาแต่วัดพี่น้องเอ๋ย เฮาก็ขึ้นมาแต่วัดว่าหั่น
แต่นางบ่กินได้เห็ดอันบ่แซ่บ
ป๊าดพี่น้อง เจ้อัมรานะบ่กินเห็ดเผิ่งค่ะ
กินแล้วย่านดำ
ค่ะ อย่าดำไปกว่านี้นะคะ เรื่องของเรื่อง อุ๊ย มันก็เหมือนแซ่บในเห็ดเผิ่งเลยเนาะพี่น้องเอ้ย หยำกุดกุดกุด
หลายคนก็ทักถามเข้ามา ว่าเจ้ศรีน่ะ มื้อใดเพิ่นสิไปแก้บน และอยากให้ขออีก เพิ่นว่าอยาก
พี่น้อง พัดจะไปเฮ็ดมานี่ก็เจ้ศรีถืกเลขสามมื้อซ้อนแล้วค่ะ
ถืกสามมื้อซ้อน
แต่ว่าบ่ได้ถืกหลาย บ่มีเงินซื้อหลาย พี่น้อง ย่านเป็นหนี้
ผู้ละ 50 60 บาท
เออ 50 60 แค่นี้แหละ สูงสุด ซื้อผู้ละ 100 กับ <laughs> บ่ถืก
ดวงเฮามีส่ำนี้เนาะ
มา อัน กินน้ำสักกันค่ะ
ถืกกัน 50 60 บาทก็สิได้หลายเติบ บาทหนึ่งก็ได้ 80 บาทเด้อพี่น้อง
จ้า ก็พอเหลือพอได้แก้อยู่พี่น้อง โอ้ย สาธุ เป็นบุญเป็นกุศล ไปทำบุญทำทานมาแล้วก็เห็นผลภายในทันตาอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย
บัดฉันก็ไปนำอยู่ ฉันก็บ่ถืก
<laughs> โอ้ย บ่ถืกก็แฮงก็ได้หลายเนาะ
สิถืกสามโตก็บ่ถืก
อีหยัง อีหยัง อันที่ว่าฉันไปเว้าพื้นอีหยังเธอ
ฉันมีเขาว่า
ไผว่า
จ้ะ
ว่าแนวใด อ้าว
ฉันไม่ได้ใส่
แล้วกูสิฮู้บ่ล่ะ
ฉันไม่ได้ใส่
เบิ่งแน่พี่น้องมาก็ว่ามึงไปหาเว้าพื้นกูทั่วบ้านทั่วเมือง บอกกูไปไส แต่ละมื้อก็อยู่ แต่มื้อวานน่ะก็อยู่เฮือนเบิดมื้อพี่น้อง เจ็บเส้น แล้วก็ให้เขาเจ้ามานวดให้ บ่ได้ไปไส มีเวลาไปได้ไปเว้าพื้นคนอยู่ไส อยู่กลางทางใจเลย อำมาลาก็ได้ แต่วันนี้ก็วันดีค่ะ เธอมาให้ถ่ายคลิปถึงบ้านเลยค่ะ ดีมาก ไม่ต้องไปหานาง <laughs> ได้ยินบ่าว โอ้ย บ่แม่นได้ยินบ่าวเจโทรมาว่า เจ๊ เจ๊ มา มา มาแห่นางแมวอีนี่ มันฮ้อน ข้อยซื้อบั้งไฟมาแล้วอ่ะ สิร่วมด้วยกับมันอยู่บ่ เขาสิใส่เสลี่ยงหาม <laughs> เด้พี่น้อง เข้าหน้าบ้านสิตายอีกละ
แดด อ้าว โอ้ย เพิ่นไปซื้อ พี่น้องนะ อยากมาซื้อพันธุ์อ้อยปั่นจ้า บ่อยากอยู่ซื่อๆ อยากปลูกอ้อย
ค่ะ บ่มีหม่องเมี้ยนเงินค่ะ เรื่องของเรื่อง หาแนวเฮ็ดค่ะ
ว่าไปเนาะ
มาปลูกให้แน่อยู่เดิ่นว่างๆ แถวนี้กะ
เออ เดิ่นน่ะก็ว่างว่าง มือตีนกะบ่ได้พิการกะปลูกนะกว่าหมากม่วงมา
แม่โอ้ย ลูกเฮ็ดเวียกอะบ่ได้ ลูกย่านเล็บมามือหัก เจ้ามีแฮงก็นอนพัก เปิดเบิ่งหนังโทรหาเพื่อนเท่านั้น จักสิเฮ็ดได้หยังเนาะ บ่มีแนวเฮ็ดคือเจ้อัมราดอกพี่น้อง
ปลูก ใช้ปลูกหญ้า หว่านหญ้าให้งัว
บ่
แล้วก็ขุนงัว
ย่านมันตุ้ยงัวก็ได้
บ่ต้องแนะนำนะพี่น้อง ห้ามแนะนำนะ โดดนะจ๊ะ เออ นางจะซอยแบบนี้ ฉันขี้คร้าน ฉันไม่เข็ดผิดหัวไผ
ฉันบ่ได้ว่าได้ ฉันก็เฮ็ดได้ ฉันเฮ็ดได้นี่ล่ะ สิไปบังคับตัวเองนี่เนาะพี่น้อง ความทุกข์นะมันก็ผ่านมาหลายแล้ว
เออ อยู่ซื่อๆ
เออ เกิดมาน่ะก็ความทุกข์มันจำอยู่ในสมองนี่แหละพี่น้อง แต่ว่าคุมื้อนี่มันเฮ็ดบ่ได้แล้ว มันผ่านแล้วก็ให้มันผ่านไปซะ คันแม่นลืมได้ก็อยากลืมซะ ความทุกข์ที่ผ่านมาน่ะมันหาลืมบ่ได้ดอก แต่ว่าให้เฮ็ดคือเก่า ขาน้อยเขายอม พี่นางขาน้อยนะ ขาน้อยเขายอมอีหลี <laughs> ขาน้อยบ่สู้คือเจ้า คันข่อยยังเป็นคนอยู่นี่ก็บุญหัวข่อยแล้วคู่มื้อนี้นะ
เมื่อวานไปสอง
ไม่ได้ไปไหนก็ยังว่านอน ไม่ได้ไป หวยลาวออกเมื่อคืนก็ได้
เพื่อนางสิได้กินนางก็ซื้ออะไรพี่น้อง ไปแกงกันแม่
หากว่าบ่อยาก
แกบ่ได้กินข้าวเที่ยงก็สิกินแล้ว บ่อยากอะ จำเป็นก็ต้องกินแล้ว มันหิวข้าว
มันก็ต้องล้างก็ติละหญิง
โอ้ย มันล้างแล้วเพื่อสิออกด้วยนะ สล้างสามน้ำมื้อนะกา ก็ยังหยำปัว
มันบ่ได้ยาก คือได้เฮ็ดละโงก ได้เฮ็ดอันนี้นะ มันแข็ง นาง ล้างก็ง่าย บ่ได้ยากคือล้างหือเจ้าเด้อ
อยู่บ้านกับใครคะวันนี้
วันนี้ก็อยู่คนเดียว เอื้อยก็ไปวัด แต่ซีก็เขาก็ไปวัด เขาก็มา
เพิ่นปลงแล้วบ่ยังพอ
วันที่ 10 กันยังมา เธอก็ไม่มาร่วมทำบุญเหรอ
เอาลงไปเล่นไพ่ปะ ลงไปอยู่เย็นเอ็นหมู่เพิ่น
ฉันลงไปแล้ว
ไปนะเฮ็ดหยังอีกนอกจากในบุญในงานพวกนี้ นอกจากเล่นไพ่กับไฮโล
บ่แม่น บ่อยากเล่นในวัดพี่น้อง บาปโพดโพเห็นว่าก็ได้ บ่เล่น
เป็นโตในใดบาป
อ้าย ก็บ่ฮู้แล้ว แล้วสิกินบ่ล่ะ คันสิกินแล้วก็เธอก็เป็นคนแกง บ่ค่อยกินดอก คันเจ้อัมรามาบ้านเจ้ศรีก็บ่ค่อยกินข้าว เพิ่นบ่อยาก เพิ่นว่า เรื่องของเรื่องว่ามีแนวกินบ่วะ มีแต่ซั่วไก่แหละ กระดูกมันเหลือ เป็นหยังคือกลืนแบบนั้น ค้างคาคอติ กินว่าจะแก้อักเสบ
เขาเอิ้นหยัง
แน่
เอาซีนต้ม ต้มซีนต้ม
ต้มซีน บ่ฮู้แล้วเนาะ บ่แม่นกระดูกคาคอบ่คะ
ต้มอยู่ในหม้อนี่นะมันเจ็บ
มันเป็นตุ่มบ่ จะกินยาแก้อักเสบ โอ้
เยอะ
โอ้ย ทำไม
อันนี้มองนี่
เลิกๆ นี่แหละ
เห็นเยอะ
หน้าข้างกันไปข้างนะพี่น้อง บ่เห็น
แล้วยาแก้อักเสบมา
แก้อักเสบมา
เจ็บมาสองมื้อ
โอ้ย ได้กินข้าวกินน้ำแล้ว
อมกล้วยก็บ่ได้
โอ้ย บ่แม่นมันพังแต่มื้อนั้นนะบ้า
เจ็บคอเจ้าค่ะ เจ็บคอ เจ็บคอมาสองมื้อแล้ว กลืนน้ำลายก็บ่ได้
ยืนลงไปได้ 8 เมตรอยู่แล้วแหละ
ตอนนี้ก็เที่ยงสิบ่ายแล้วพี่น้อง ดันด้นมาเวลาก็บ่มีเลย มื้อนี้เบิดมื้อตั้งแต่เช้า แล่นขึ้นไปปากซอง แล่นขึ้นไปปากซอง แล้วก็แล่นมาโกยปูนนำเขา โกยปูนแล้ว แล้วก็แล่นไปหารถ ไปนำรถเข้ามาเถิกป่ามื้อเช้า แล้วก็แล่นมาเบิ่งพาน้อยว่าสิให้เขาไถเฮ็ดจักคองจักคู่หั่นน่ะ
อย่าได้มีเวลาหายใจ อำมาลาน่ะ บ่ได้มีเวลาหายใจ
บ่ได้กินฮอดข้าว
แล้วก็ตาย
เด้อัสกาเลยแวะเนาะ ทางอันไป อันหาซื้ออ้อยกับพอดีเฮือนหมู่อยู่ข้างทางนะ ก็เลยแวะมากินข้าว พัดว่าจักสิแกงยามใด
มื้อแลงพี่น้องสิไปกินแกงแลงมื้อนี้นะจ๊ะ
นางบ่ถ่าเด้อ
สิไปแกงแลงค่ะ เจ้อัมราเพิ่นบ่มักเห็ดเผิ้งดอก เพิ่นบ่มักกินเห็ดเผิ้งกับพี่น้อง เพิ่นย้านดำ เพิ่นว่า เพิ่นกินแต่แกงเห็ดเฟือง เห็ดละโงก เห็ดปวกไปจังซี่
ยาแก้ปวดมันบ่
ยาแก้ปวด กินยาแก้อักเสบแล้วก็กินยาแก้ปวดอีก ข้าวนะกินแล้วบ่ ข้าวบ่ทันได้กินนะ กินแต่ยาลง เออ นักกะกัดใส่นางงาม
ได้สักกระทนทานกว่าเธอกันละกัน
ค่ะ ขอคารวะค่ะ <laughs> หม่อมฉันขอคารวะพระมเหสี ทรงพระเจริญเพคะ โอ้ แกงบ่ล่ะ คันถามแต่ว่าบ่แกงเนาะพี่น้อง
เจ็บคอ
เจ็บคอ
เพื่อเริ่มสิดังไฟดังฟืน
โอ้ย จะมาสิยากอีหยัง
ไปจ้ะ คันบอกถึงกัน
เอาไปพี่น้องไปแกงเห็ดซะก่อน
ไปพี่น้อง แกงนะ แกงเห็ดพี่น้อง
จ้า จ้า ค่ะเบิ่ง เดี๋ยวฉันจะติดไฟให้นะคะ ไม่ได้มีเตากงเตาแก๊สอะไรหรอก อันนี้ก็จะเป็นซาน บ้านเฮาก็เอิ้นซานอะไรมั้งนี่ ให้เจ้อัมราเพิ่นล้างเห็ดเลย อู้ย จะมาไงกลุ่มๆ ซะพี่นะ ปี๊บ มีแต่ปูนมาจาก
มันบ่เคยซักเลย
<laughs> เดี๋ยวฉันดังไฟก่อนนะคะ เธอก็ล้างเห็ดไป นางกำลังล้างเสร็จแล้วค่ะพี่น้อง แล้วก็นางก็มา แล้วก็นางก็จะแกงเองค่ะ แกงเองกินเอง
มันสิว่าสุดลวด บ่แม่นพี่น้อง
บ่แม่น ย่านกินบ่ได้
เขาบ่แกงให้กินก็แกงเอง แต่ว่าอยาก
มีเวลาแกงโลดสิกินน้ำนี่
เขามาบ่ได้กินข้าวกินน้ำแต่เช้าพุ้น
เจ็บคอ ว่าเว้าทำอิดว่าบ่อยาก
ไปเล่นมา
บ่ได้ไปเก็บผักขะแยงน้อยเนาะ
คันมาแล้วก็ค่ำได้ซ้ำมื้อนี้นะ จังไป สิพาลงไปเบิ่งข้าวหน้าบ้านมันสิตายดับแนวหมดเลย แล้วก็จังไปเบิ่งแนวอ้อยแนวเอ้ย สิไปซอยอำมาลาแล้ว พอได้ข้าวมากินพี่น้องเอ้ย ปีนี้ก็ได้ นางล้างเห็ดก่อนแล้วก็ให้นางแกงบัดนี้ นางกำลังจะเริ่มแกงแล้วค่ะ เจ้อัมราผู้น่าสงสาร มาบ้านเพื่อนทั้งทีก็ได้ทำอะไรกินเอง
เผ็ดบ่
ไม่เผ็ดมาก เธอเจ็บคออยู่ เออ ครัวบ้านเจ้ศรีก็จะประมาณนี้แหละพี่น้อง
แซ่บๆ ทั้งสวงกระเทยตา
อ้าย อีเตลอน โปะใส่หัวมันสิเศร้าเจ็บคอได้หั่น <laughs> เฮ็ดแต่พิสดารตลอด โฮ้ย หมายความว่าอะไร ล้างสากใส่หม้อเลยวะ
วิธีล้างบ่ได้ยาก ไปล้างเมื่อยนะ
สูตรใดวะ
เรื่องน้ำ
กำลังจะแกงเห็ดเผิ้งพี่น้องมากินนำกันนะคะ แซ่บๆ ด้วยฝีมือเจ้อัมรา กำลังลงมือค่ะ
อยากกินแกงเห็ดละโงก
ก็บ่ทันมีแล้วหญิง เฮาก็จะไปหาอยู่หม่องเฮาไปน่ะนะเนาะ แห้งๆ ปีกายนี่ก็ยังออก
อยากแน่มันบ่มีเนาะ อีหยังอันนี้
อะไรล่ะ
ซั่วไก่ตายมีแฮงบ่
<laughs> จะมีแฮงบ่มีแฮงแล้วก็ฆ่าแล้วมันก็ตาย วิญญาณไก่ ว่าแนวใดเนาะ นางขอหวยบ่เนาะ <laughs> เราให้น้ำเดือด นางขอหวยบ่ฮู้แนวใด
เมื่อยม้อย
เมื่อยก็บ่ได้พักผ่อนพี่น้องเอ้ย แล้วก็สิจ่มเมื่อยเฮ็ดหยัง ปกติบ่ได้จ่มได้ แสดงว่าเมื่อยแฮงนะนี่นางว่า ก็สิไป
เซาเป็นกระเทยแล้วล่ะ เมื่อย
เป็นผู้ชายติจะจังบ่เมื่อยเฮ้ย แฮงเมื่อย <laughs> เป็นผู้ชายแฮงก็เมื่อยก็ได้ว่า เป็นกระเทยก็คือว่าล่ะ บ่ได้ห่วงสวยห่วงงาม คันนางเฮ็ดอิหยังล่ะกา เฮ็ดบ่แซ่บล่ะ ตีนั่นตีนี่ ก็หมดอยู่ในอำมาลานั่นแหล้ว คันว่าบ่แซ่บแล้วก็ได้ บ่แซ่บก็ต้องแซ่บนะคะ ฝีมือตัวเอง ทำเองกินเอง
ใส่ผงวิเศษลงไปมันก็แซ่บเบิดนั่นแหละ
ค่ะ <laughs> มากินนำกันพี่น้อง กำลังจะเสร็จแล้ว ให้นางตักใส่ผักออกมาเสิร์ฟค่ะ เสิร์ฟเจ้าของบ้านค่ะ เธอเป็นแขกนะ โอ้ย อย่าโซ่และขาวดำนะ <laughs> มามาพี่น้อง เสร็จแล้ว เจ้อัมราแกงเห็ดสู่กินแล้วล่ะค่ะ เบิ่งหน้าตาในแดงจำพร้อมอยู่
แดงเจ็บคอคือเห็ดตายเบื่อนะจ๊ะ
อ้าว กินแกงเห็ดเพิ่นคือไปจ้ำน้ำอันซั่วไก่ก่อนล่ะ กินสองพีค่ะ สองพี กินข้าวเที่ยงนำกันค่ะพี่น้องเอ๋ย กลืนได้อยู่บ่คะ เจ็บคอหั่น โอ้ย ท่ากลืนข้าว ท่ากลืนข้าวของนาง กินข้าวเที่ยงกับอำมาลาค่ะพี่น้อง เจ้ศรีพร้อมค่ะ แล้วล่ะกาค่ำๆ หมู่ได้ โอ้ย สิไปตอนเที่ยงนี่บ่ ค่ำๆ แต่ว่าจังไปหากะอ้อยแอ้ก็ได้
อยากกินเจ็บ
โอ้ย เราก็ไปว่ากับปรับแดดโคตรโต แกงเห็ดยั่วๆ พี่น้องเอ๋ย ปีนี้ค่ะก็ได้กิน ได้กินก็ซื้อค่ะ <laughs> มันออกอยู่แถวทง แดดไป แดดเปรี้ยงๆ อยู่ เป็นไง
มันก็บ่แซ่บ มันเจ็บคอ
แซ่บอยู่
เป้าหมายฉันมาหาอ้อย ฉันไม่ได้มาค้างคืนค้างแรม
อย่าคือว่าใส่ <laughs> ก็บ่ได้ค้างได้ล่ะ ฉันไปฉันก็มา เดินๆ ฉันก็มา อำลาแกงเห็ดแซ่บพี่น้อง
ไม่บูดไม่เน่าก็รู้อยู่นะ ได้บอมโนวามากินกัน
ทุกคนกินด้วยกันค่ะ
หลายๆ คน
แต่ว่ากินแล้วเหมือนกัน ให้นางนอนพักผ่อนก่อนนะคะ บ่ได้พาไปได้ตอนแดดๆ นี่ ให้นางกินข้าวไปพี่น้อง
แล้วก็ไปเอง
แล้วฮู้จักบ่ล่ะ
บรรณารามจะทำได้บรรณาราม
นี่ เพราะว่าสิไปเองพี่น้อง กินข้าว
ฮู้จักแต่บ้านใหม่
จังได้กะกินแล้วจังว่ากัน ไปแล้วพี่น้อง คลิปนี้ก็สิจบไว้ส่ำนี้ล่ะค่ะ ให้นางกินข้าวกินน้ำแล้วก็ให้น้องพักผ่อนแล้วก็บ่เป่าให้นางไปดอกมันฮ้อน เวียกกันยังกันสิเฮ็ดปั๊บแดดนี่บ่ เวียกก็ได้โพดโพ
แดดเที่ยงทำให้มันเสร็จ
ได้ก็ได้ น้อยสิตายย้อนเวียกโพดโพอีหลีแหละ มาได้ก็พักผ่อนนี่ก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ ไปแล้วค่ะ ลา ขอลา
สวัสดีค่ะ และกดแชร์ด้วยนะคะ กดติดตามดันนางด้วยจ้า
ดัน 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 สวายัน